ชานเกมเมอร์
มันกินกล่อง เค เอฟ ซี ได้ด้วยเหรอ
ไหนอ๋อเนี่ยเหรอ โอ้โหเยอะ
เอ้ย
กินไปทั้งกล่องเลยฮะโอ้นี่โอ้โหน่องไก่เหรอฮะ
กินไปทั้งกล่องเลยเออ
เยอะเอ้าผ่านไหมเนี่ยฮะจะผ่านไหมวันนี้ฮะ ไอชิเออรอฮะรอฮะ
ผ่านแน่นอน
มาดีฮะมาดีฮะ
อู้จ่า
อู้น่องไก่
ตู้
เออเอ้าทำไมตายอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ ยุ้ยผ่านมาแล้วฮะ อุ้ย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 ต้องเลือกอีกแล้วต้องเลือกอ๋ออ๋ออุ้ยมีเพื่อนนำร่องอุ้ยสบายเลยฮะเอ้ยไงเอา เอาใครล่วงเอา
พระทานผักอะไรมา
เอาไม่ได้ทำอะไรเลยฮะเยอะมาเลยฮะมาเลยฮะมานี่ฮะมาทางนี้ฮะทางนี้ฮะทางนี้ฮะ
ครับ
อุ้ยมาเลยฮะ
เออ
สะพานมายองเนสเอออะไร อุ้ย
ดึงดึง
เฮ้ยจุ๊บ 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 เฮ้ยจุ๊บอุ้ยสบายอุ้ยขาไก่อะเออเอาอุ้ยขาไก่ขาไก่ทำร้ายเราได้โอ้กระดูกก็ทำร้ายอุ้ยห้ามโดนฮะอุ้ย ขาไก่อันตรายฮะเยอะ เออจิ๊บเอออุ้ยเอา เก็บ ชูจุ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 ผู้จัดการกำลังหลับเร็วพยายามที่ผ่านตรงนี้อย่าเขย่าเขาเยอะ
อาจารย์
ฮะ
ใครเห็นแบบนี้เด็ดขาดไม่มีใครเห็นแบบนี้เด็ดขาด
เยอะเยอะไม่มีอะไรเห็นเกาะอยู่เนี่ยเยอะ อุ้ยอุ้ยแฮมเบอร์เกอร์เอ้ยเจ๊ปุ๊บ
โอเคโอเคโอเค
เออเออ ล่วงฮะ เอ
เอ้ยติด
อเยอะ มาเลยฮะมาเลยฮะ
อ้าว
ไอชิบ ไอชิบ
อืม
ไอชิบไอชิบ ไอชิบนี่อุ้ยนี่อะไรอ่ะ
เออ
โอ้ เส้นเฟรนช์ฟรายอ่ะอุ้ยเส้นทางเฟรนช์ฟรายเอ้าเอ้าทำไมล่วงไปด้วยนะฮะ
ปิ๊บ
อุ้ยเส้นเฟรนช์ฟรายอ่ะ อุ้ยเอ้าทำไมล่วงกันฮะก็เดินปกติก็ผ่านแล้วฮะจะโดดทำไมฮะ <laughs> อ๋อจะหาทางลัดเหรอ
ทางลัด
เยอะทางลัดก็เลยตายใช่ไหมฮะ
เออ
เออจุ๊บ
เออ
เย่ตายเยอะ เอออุ้ยเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายเอ้ยจุ๊บเอ้ยจุ๊บเฟรนช์ฟรายมรณะ <laughs> เดี๋ยวตายเออเอาเอาล่วงเอา เอ้ยจุ๊บเอ้ยจุ๊บมาเลยฮะ มาเลยฮะเอาไปเลยฮะ
ไปเลยไปเลย
มาดีฮะมาดีฮะ โอ้ยกระโดดดีฮะ
อ้าวว้า
เยอะอุ้ยทำไมโดนกินเข้าไปแล้วอ่ะ อุ้ยโอ้โหเข้ามาอยู่ในปากแล้วอ่ะ <laughs> อะไรอ่ะฮะเยอะเออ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 เอาเอาตายเอาเอา
อ้าว
มันลื่นอ่ะมันลื่นอ่ะ โอเคตามมาเลยฮะเฮ้ยนี่เพื่อนนำร่องไปแล้วฮะเอ้าตายกันหมดเลย
เออ
โอ้โดนน้ำย่อยโดนน้ำย่อยกัดฮะมาเลยฮะ
ก็ชาน มันมีถามเออ
เอือเอา
มันมีถามหน่อยฮะ
ฮะฮะ
คือ
เออเอา <laughs> ตัวแตก
ถามหน่อยฮะ
จะได้ผักฮะฮะ
คือมันกินกล่องเลย
เอือ ไม่กดกระโดดอะฮะ
มันกินกล่องเค้ก มันกินกล่อง เค เอฟ ซี ได้ด้วยเหรอ
ไหนอ๋อเนี่ยเหรอโอ้โหเยอะ
เอ้ย
กินไปทั้งกล่องเลยฮะโอ้นี่โอ้โหน่องไก่เหรอฮะ
กินไปทั้งกล่องเลยเออ
เนี่ยเอ้าผ่านไหมเนี่ยฮะจะผ่านไหมวันนี้ฮะ ไอชิเออรอฮะรอฮะ
ผ่านแน่นอน
มาดีฮะมาดีฮะ
อู้จ่า
อู้น่องไก่เออเอ้าทำไมตายอ่ะ
ตุ๊ก โอ้เดียวไม่ทัน
เยอะ รอฮะรอฮะ
จื๊บ
เยอะ
อะจื๊บ
ตามมาเลยฮะน้องลิชชี่
อะจื๊บ อะจื๊บ
เยอะ
จื๊บ
เอออ้าวตายเอ้าเอ้า เอ้ารอนะฮะรอนะฮะ อึ๊บ อึ๊บ มาเลยฮะมาเลยฮะมาดีฮะเย่ เช็คพอยต์ก่อนนะ
เย้
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมันมีสีเหลืองๆเออโอ้โห
เอ๊ะ
อุตส่าห์เห็นแล้วก็ยังตาย อึ๊บ อาชิบ อาชิบ อาชิบ
อะจื๊บ
อาชิบ
อะจื๊บ
มาดีฮะอาชิบ
เอ๊ะ โดนแค่ปลายนิ้วเท้าอ่ะ
อาชิบ อาชิบโอ้โหโดนแค่เฉียดหัวแม่โป้งไปก็ตายแล้วฮะระวังฮะอื้อจุบเออจะเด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 เกือบโดนเมื่อกี้ อันนี้แหละเออเอาอุ้ยทำไมตายอ่ะ
เอ้ยอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหเอ้ยอ๋อห้ามโดนห้ามโดนนะอุ้ยตายเอ้าทำไมหล่นมาตัวแตกแล้ว เออเอาตายอีกแล้วเอาตัวแตกเลย นี่มาดีฮะมาดีฮะโอ้โหอะไรกระดูก โอ้กระดูกอะไรมันใหญ่อย่างอย่างนั้นนะเออเออเยอะตาย แล้วชีวิตเอ้าตายแล้วเอา
เอ้ย
เออเอาโอ้ตาย โอ้ไม่เฉียวไม่ได้เลยฮะ อึ๊บนิดเดียวก็ตายฮะอึ๊บอาชิบอาชิบเอ้ย
เอ้ย มาแล้ว
ฮะโอ้ เอออ้าว
เออ เออ มันตุยอ่ะ
เยอะโดนไม่ได้เลยฮะ น้ำเสียน้ำมันเสียฮะต้องระวังฮะ เยอะ
ไม่มีโถส้วมด้วยเออ
เยอะตัวแตก <laughs> โดนเฉี่ยวก็ไม่ได้ฮะเฉี่ยวก็ถือตายแล้วโอ้โอ้อันเมื่อกี้ก็โดนไม่ได้ฮะโอ้โหไม่น่าเลยต้องกระโดดหลบก็ไม่บอก
คุณมีโดนอะไรอ่ะ
อึบ อาชิบ
อุ้ยเอ้ย
อาชิบอาชิบอาชิบมาดีฮะมาดีฮะ
เอ้ยเอ้ยเกือบ
อาชิบ
กดเลย
กดเลยฮะ
ไปเลยไปเลยไปเลยเร็วๆกันเร็ว
เฮ้ยไปเลยอ๋อกดแล้วใช่ไหมไปเลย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 ดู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  ดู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 อ้าวอ้าวอ้าว เฮ้ยอ้าว
มา
อุ้ยมาเร็ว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 อุ้ยประตูปิดแล้ว ทำไมตายอ่ะไอชิบ ไอชิบ
เบอร์เกอร์ลงยาพิษเลยเนี่ย
ไอชิบ หรือไงอ่ะ
เออ
อุ้ยเอาตายเอา เออเอาตายเอาเอา
ไม่เอา
<laughs> มาเลยฮะตามเลยฮะ
เออ
ไอชิบ
อี
ไอชิบ
อี อี
มาดีฮะมาดีฮะ
อี
เขาต้องหนีออกถังขยะเหรอฮะ
ย่อ
อุ้ยอุ้ย
ถังขยะเออ
อุ้ยเอา อุ้ยคนไหนเนี่ยอุ้ยแฮมเบอร์เกอร์ยักษ์ ขาไก่ยักษ์อุ้ยมันหมุนอ่ะมันหมุนอ่ะเฮ้ยอุ้ยมันเอียงได้ด้วยอ่ะ อุ้ย
มันมีลงถังขยะแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยรอด้วยรอด้วย เฮ้ยอะไรอ่ะ
ได้เลย
เราต้องไปที่ประตูอ๋อโอ้โหประตูอะไรเลเซอร์เพียบเลยอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ อาชิบอาชิบอาชิบ
ไก่ ไก่
ใส่ชุดไก่อะ
ไก่มันเป็นคนทำเองหรือเปล่าไก่
เยอะ อู้
พิซซ่าหน้าสับปะรด
เราเข้าไปได้เราเข้าไปได้ <laughs> เราเข้าไปได้ไปที่ช่องระบายอากาศและหลบหนีอ๋อโอเคฮะหุ้ย
เราเขาไปได้เราเขาไปได้ค่ะ
เราเราเข้าไปได้เราเข้าไปได้เย้
ไม่ใช่เราเขา
<laughs> พิ
เราจะไป
พิซซ่าพิซซ่า อ้าวทำไมล่วงไปงั้นอ่ะ
ตุยอ่ะตุยอ่ะ
เยอะ เยอะเอาล่วงอีกอ่ะ
เอ้ยตุย
อ้าวอ้าว อ้าวทำไมตุยอ่ะ
สิ่งสำคัญ
สิ่งสำคัญ
ที่สุด ในการ
ที่ เออ
สิ่งสำคัญ ที่สุด
ที่สุดขนาดไหน
ในการ
ในการอะไร
ทำสมา
ที
ธิ
่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
การ
การ
วิ่งเฉยๆไปเลย
วิ่ง เย่
พันหนึ่งพันหนึ่งยังไม่รู้ทางนะอันนี้เดาเอาตามมาตามมาอันนี้เดาเอา
เยอะ เฮ้ยอุ้ยอุ้ย อ่าอ่าฮะ เดาเอาเดาฮะอ่าฮะเดาเอาเดาเอา
ตามมาเดาเอาเดาเอา
ไหนไหนไปทางไหนฮะ เอาเอานี่เดาเชื่อแล้วฮะว่าเดาเพราะมาทำผิดทางฮะ <laughs> เยอะ
ทางนี้ทางนี้ใช่ไหม
อันไหนอันนี้ป่ะฮะนี่หรือเปล่าฮะเอาไปทางนู้นเหรอ
เนี้ยเปล่า
ใช่อ่ะ นี่มันเขาวงกตปะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
ทางนี้ทางนี้
ใช่เหรอ เอ้าทางไหนนี่เหรอ
ใช่แน่นอน
มั่วปะเนี่ยทางตันอีกแล้วอ่ะเย้
ทางแบบ ทางนี้แน่นอนเลยทางนี้
ทางไหนอะ
ตรงไปอะ
อุ้ยลงไปไหนอะทางตันหรือเปล่าฮะ
ว่าทางตัด
เอ้า โอ้โหตกไปตายโอ้โหไม่ฉันไม่ไปหรอกหลอกนี่หว่าโอ้โหหลอกกันมาตายแล้วเนี่ยเย้ ไปทางไหนอะ
วิ่ง
ทางนี้ฮะ
พ่อใจอยู่ไหน
อุ้ยเจอแล้วเจอทางแล้วนี่นี่นี่ไอ้ดำๆนี่ใช่แน่เลยเนี่ยพันมีอยู่ไหนอะ
พ่อใจอ่ะ พ่อใจอยู่ไหนอ่ะ
เออเดินมาเรื่อยๆให้ให้เจอพ่อชานก่อนพ่อชานยืนอยู่ทางเข้าอะ เจอยังฮะนี่ไงมาเลยฮะนี่นี่นี่ประตูนี่อะมาเลยนี่นี่นี่น่าคิดว่าน่าจะใช่นะเพราะมันเป็นสีดำ
วิ่งไปเลย
อู้ใช่ด้วยเห็นไหมเอ้เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ
วิ่
ในที่สุดเราก็ออกไปอุโมงค์นั่นกันเถอะอ๋อไปอุโมงค์นั่นกันเถอะ
ง พันหมีเห็นพ่อชาญอยู่นะ
เยอะ อุ้ยทำไมวิ่งขึ้นไปข้างบนได้อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นไปข้างบนได้อ่ะโอ้โหเอาอุ้ยข้ามแมปได้ด้วยโอ้ย
อุ้ยออกแบบไปเลยใช่ไหมเนี่ย
อุ้ยกระโดดบนโอ้ยดีอ่ะบรรยากาศดีอ่ะเฮ้ยเฮ้ยดีอ่ะขึ้นมาเพื่อ
อุ้ยไปทางนี้ทางนี้
เฮ้ยใช่เหรอใช่ทางนี้เหรอ
ทางนี้ ทางออกทางออก
เฮ้ย
เย้
เฮ้ย
ไปเลย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ทางออก
เยอะ
เย
เฮ้ยนี่เราออกมาจาก
้
เค เอฟ ซี ได้แล้วนี่
ออกแล้วเย
เยอะเนี่ยเฮ้ยมีคนเยอะแยะเลยอุ้ยป้าย
้
เค เอฟ ซี
เอา เอาพ่อแซมอยู่ไหนอะ
นะ นี่นี่อยู่หน้า เค เอฟซีฮะโอ้ทางอุโมงค์เนี่ยฮะ
พ่อแซม อ๋อ
โอเคฮะ
พ่อแซมไม่ต้องไปหรอกอุโมงค์อะ
อันไหนอุ้ย ผ่านแล้วนี่ เฮ้ยผ่านแล้วผ่านแล้ว
พ่อแซมลงข้างตรงนี้ก็ได้
เย่คุณชนะเย่ คุณชนะเย่ เย้ทำไมเย้เย้งั้นอ่ะ นี่อะไรอ่ะ
เฮ้วิ
อุ้ยเอา เนี่ยนี่เราบินขึ้นข้างบนได้ฮะนี่ผ่านแล้วฮะได้รับรางวัลของคนชนะนี่
ไปเลย
โอเค อุ้ยขอบคุณผู้ชมหน่อยฮะขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะถ้าใครชื่นชอบแบบนี้นะฮะจะทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้ให้นะฮะ วันนี้ยังไงฮะต้องไปหรือยังฮะไปยังเอาไปไหนฮะ บ๊ายบายท่านผู้ชมนะฮะ วันนี้ต้องไปแล้วฮะบ๊ายบายเย้บ๊ายบายเย้เย้เย้
ชานเกมเมอร์